สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็กันนำเสนอกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองเช่นเดิมนะครับกางเกงตัวนี้นะครับเป็นสี Midnight Black นะทุกคนนะ ป้ายประเก็นนะฮะ ดับเบิลยู สามสิบสาม แอล สามสิบสอง นะครับ สภาพสีนะครับเป็นสีสวยเข้มๆนะฮะ ในคลิปยังไงสีตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนนะฮะทุกคนมาดูขนาดวัดจริงกันนะครับ ขนาดวัดจริงกางเกงตัวนี้ เอวสามสิบสี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบสามจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า เป็นงานประเทศเฮติ รหัส ยี่สิบหก ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ เลขกระดุมหรือเลขรหัสสถานที่ผลิต สี่สามหกสี่ นะครับ จะต้องตรงกับ เลขรหัสสถานที่ผลิตนี้จะต้องตรงกับเลขหลังกระดุมเม็ดแรกตรงนี้นะฮะ หลังกระดุมเม็ดแรกนะฮะเนี่ยด้านหลังนะฮะตรงนี้นะฮะจะต้องตรงกันนะครับ เนี่ยนะฮะ ท่านใดสนใจนะกางเกงตัวนี้นะครับ เป็นสี Midnight Black นะครับ เป็นสี ออกกลางคืนออกดำนิดๆนะครับ ตัวนี้สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนนะฮะ ท่านใดสนใจกางเกงตัวนี้ ติดต่อขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า จะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าทั้งชายและหญิงนะครับ เราส่งของทุกวันยกเว้นวันหยุดราชการนะครับ จะส่งของวันถัดไปนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ